สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม FRANTICKILL ในรายการ FRANTICKILL กับเกม Half-Life 2 Chapter 3 part ที่ 2 นะฮะ เอาละเราไปเล่นกันเลย โอเคครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ ก็ มีเหตุผลอยู่นะฮะ เดี๋ยวไว้เล่าวันหลังนะฮะ รู้เฉพาะคนที่รู้จักกับผมเท่านั้น โอเค เดินต่อไปครับ เฮ้ย เห็นนายเป็นใคร ตัวของครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะ ที่เรา ได้หนี มาออกจากเมือง City 7 นะฮะ ก็หนีมาได้ถึงนี่ฮะ ต่อจากหลาย part ที่เคยอัดไว้นะครับ โอเค โหลด save แป๊บนึงครับ ไม่ใช่สิ เขาต้องเรียกว่าอะไร โหลดฉากเดี๋ยวนะ ใช่โหลดฉาก โหลดฉากแป๊บนึง ตรงนี้นะฮะ ต้อง เดี๋ยวขอ save ขออนุญาต save แป๊บนึงนะฮะ โอเค ตรงนี้นะ เราก็ต้องทำอย่างนี้ครับ เอาไว้นี่นะ มาวางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้ครับ มันจะลงไป เราก็จะกระโดดข้ามไปได้นะครับ ยังไม่พอครับ เอามาอีกต่อ จะเห็นว่าผม part นี้ผมลื่นแล้วนะไม่เหมือน part ก่อนๆที่กระตุกกระตุกกระตุกนะฮะ เพราะก็ผมอัพการ์ดจอแล้วนะฮะก็เลยลื่นอย่างนี้ โอเคไปกันเลย อ๋อไม่ยังไปไม่ได้วะเนี่ย ต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆโอเค ไป ขาดอีกอันหนึ่งอ่ะ เอาวางไว้ กระโดดไปนานได้แล้วฮะ มาตรงนี้ได้แล้วก็ save ครับ save เป็นจุดๆไป โอ้ยโอ้ยฮอหานี่ ชิบหาย ต้องหนีครับตรงนี้อู้พระละพระละ โดของกัน มีอะไรให้โดไหม ไม่มี ไปดีกว่าฮะ โอ้ย แม่โอ้โอ้โอ้ ยิงกูเลย เฮ้ยโอ้ แม่ ตัวอะไรวะเนี่ย ไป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  อยู่แล้ว ตัวของเสร็จหมดแล้วเย่ อะไรเนี่ย แบตเตอรี่ โอ้โหตรงนี้ มีอะไรโดไหม กระสุนปืน ตรงนี้คืออะไร ตามไปดูให้หมดครับ หมดหมดไม่มีอะไร ให้ถังไปก่อนครับ เราค่อยตามไป เดินหนีไปดีกว่า ถังไปก่อนครับ ชิบหายระเบิด ตูมตาม โอ้โหเปิดมามันยิงกูเลย ไปฮะไปฮะหนี กระสุนเต็ม มึงทำอะไร ตัวฉากบ่อย โอเคไปกันต่อ เดินไปเดินไป ไม่มีอะไรกันเลย
Get in here, hurry.
เอ๊ะมันจะมีใครอยู่นะฮะ
They're tearing up the railroad, covering our tracks. Looks like you're gonna be the last one through. Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every CP unit in City 17.
ซับไตเติล
Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. We better get going before they sweep through here.
คุณควรจะไปจากของเกมที่
Too late!
ตายละสายไปแล้ว เฮ้ยมึงทำหาอะไร อ่ะกูช่วยมึงไว้แล้วเนี่ย
That was a close call. Thanks for your help.
ไม่เป็นไรพวกเรามันพวกเดียวกันอยู่แล้ว
Look, it isn't safe here. I'll give you some supplies to keep you going, then you really gotta go.
อ่ะ รีบไปใช่ไหม กระสุนนะ ไปละ
Good luck out there!
โชคดีโอเค เป็นกระสุนนะ เดินไป เฮ้ยตัวหาอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ เกือบละ ไป ดูของ เดี๋ยวขอจบ part นี้ที่ตรงนี้นะครับ ไปเจอกันต่อ part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ